โอ๊ย นี่ใจคอเธอจะเอาหมดทุกเครื่องเลยหรือไง
เงินน่ะมันซื้อได้ทุกอย่างแหละ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้องดาว
นี่แม่เธอเหรอ ดูสิ เป็นแม่ลูกกัน แต่งตัวก็บ้านนอกเหมือนกัน
สวัสดีครับ
เอ๊ะ นั่นมันหัวหน้าห้องนี่
อ้าวโฟม
มาดูโน้ตบุ๊กเหมือนกันเหรอ แล้วจะมีเงินซื้อไหมอะ ขนาดเรียนยังขอทุนเรียนเลย
เอ่อ คุณลูกค้าสนใจจะดูเครื่องไหนดีครับ
คุณแม่ นี่ไงคะหัวหน้าห้อง ที่ทุกคนบอกว่าเรียนเก่ง คุณแม่อุตส่าห์ส่งหนูไปเรียนพิเศษ แต่หนูก็ยังสู้เขาไม่ได้
หืม อย่างนี้ต้องสั่งสอน จะได้รู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไง
เออเชิญครับคุณลูกค้าสนใจเครื่องไหนครับ เครื่องนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะครับคุณลูกค้า นี่ครับคุณลูกค้า เครื่องนี้
คุณแม่คะ
ว่าไงลูก
หนูว่าเครื่องสีขาวเหมาะกับคุณแม่มากเลยนะคะ
หืม จริงด้วย เครื่องสีขาวราคาเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อ เครื่องนี้เหรอครับคุณลูกค้า สเปคแรงใช้ได้เลยนะครับ เครื่องนี้เป็น เอ เอ็ม ดี การ์ดจอ สามจิกครับ ราคาเครื่องตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับคุณลูกค้า แต่ถ้าคุณลูกค้าสนใจผมจัดโปรให้ได้เลยนะครับ ลดสูงสุด ห้าพัน บาทเลยครับ
ว่าไงลูก
ก็โอเคนะคะคุณแม่
งั้นฉันเอาเครื่องนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับ คุณลูกค้าไปดูสเปคก่อนได้เลยนะครับ
โอ๊ย นี่ใจคอเธอจะเอาหมดทุกเครื่องเลยหรือไง
อ้าวทำไมล่ะหัวหน้า เงินน่ะมันซื้อได้ทุกอย่างแหละ ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่จ้ะลูก นี่คนอย่างเธออะซื้อแค่เครื่องตัวอย่างไปก็พอละ
หลบไป ฉันจะดูเครื่องนี้
เกิดอะไรขึ้นอ่ะน้องดาว
ก็เพื่อนหนูน่ะสิคะ เขาซื้อทุกเครื่องที่หนูจับเลย
นี่แม่เธอเหรอ ดูสิ เป็นแม่ลูกกัน แต่งตัวก็บ้านนอกเหมือนกัน ดูจากสภาพแล้ว จะมีปัญญาซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูกเหรอ
เครื่องนี้ใช่ไหมที่แพงที่สุดในร้าน
ใช่ครับคุณลูกค้า รุ่นนี้เป็นตัวท็อปของร้านเราเลยครับ สเปคแรงที่สุดในร้านเลยครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทครับคุณลูกค้า
คุณแม่คะน้ำมันแสนหกเลยนะคะ
งั้นฉันเอาเครื่องนั้น
คุณแม่ แล้วอย่างนี้ดาวจะทำยังไงล่ะคะ เขาเหมาไปหมดร้านเลยนะคะ หมดร้านเลยเหรอ ลูกแม่
งั้นผมขออนุญาตคิดตังค์นะครับคุณลูกค้า ทั้งหมดก็เป็นเงิน สามแสนหกพัน บาทครับคุณลูกค้า
สามแสน
คุณแม่อย่าให้เสียหน้าเขานะคะ
คุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตดีครับ
บัตรเครดิตแล้วกัน
ครับ รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า
ถึงกับร้องไห้เลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ดีใจที่ของขายออกหมดร้านเลย
ฮะ อะไรนะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณลูกค้า ก็คุณผู้หญิงเขาเป็นเจ้าของร้านนี้นะครับ อ้าวน้องดาว คุณออมไม่มาด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะพี่กีตาร์คุณแม่ไปเข้าห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
เออคือว่าช่วงนี้ขายของไม่ได้ตามเป้าเลยอะค่าคอมมันได้น้อยไม่พอใช้ พี่ว่าจะลาออกไปหางานใหม่ทำอะ
เออให้หนูคุยกับคุณแม่ให้ไหมคะ
ไม่ต้องหรอก เพราะยอดขายมันก็เห็นเห็นกันอยู่
น้องดาวเข้าใจค่ะ
อืม ขอบใจนะ สวัสดีครับ
เอ๊ะ นั่นมันหัวหน้าห้องนี่
อ้าวโฟม
มาดูโน้ตบุ๊กเหมือนกันเหรอ แล้วจะมีเงินซื้อไหมอะ ขนาดเรียนยังขอทุนเรียนเลย
เออคุณลูกค้าสนใจจะดูเครื่องไหนดีครับ
เออยกเลิกยังทันไหมคะ
เออไม่ทันแล้วอะครับ พอดีผมรูดไปเสร็จหมดแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสะดวกแบบยกไปเลยหรือว่าให้ผมจัดส่งให้ทีหลังครับ
หืมจัดส่งสิ ไปกลับ
คุณทาวิน อย่าลืมแถมเมาส์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณออม
ขอบคุณนะคะ
ขายของแล้วเยอะซะด้วย
นี่โฟม
อะไร
ขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านเรานะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
หืม
รอดแล้วน้องดาวร้านเรารอดแล้ว เย้
โถโถโถน้องสาวฉันนึกว่าจะมีสามีรวยๆซะอีกที่ไหนได้ตกอับมาคว้าสามีไร้การศึกษาถ้าเธอเลิกยุ่งกับไอ้พ่อค้าขายขนมจีนกระจอกกระจอกนี่ฉันจะยอมแบ่งเงินที่ขายบ้านได้ให้เธอ
ได้แล้วจ้า ชึบ พี่ไปจัดร้านก่อนนะ
หืมหอมใช้ได้เลยนะเนี่ย
เจ๊ร้านเปิดหรือยังครับ
เปิดแล้วจ้าวันนี้จะเอาอะไรดีล่ะ
แล้ววันนี้มีอะไรบ้างเหรอเจ๊
ก็เหมือนเดิมแหละมีน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิเอาไหนล่ะ
แล้วอันไหนอร่อยกว่ากันจ๊ะเจ๊
แหมก็อร่อยเท่ากันหมดแหละ
งั้นผมเอาน้ำยากะทิแล้วกันครับจานหนึ่งที่นี่
ได้ได้นั่งรอก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวเอาไปให้
เชิญครับ
พี่บิ๊กได้แล้วไปเสิร์ฟหน่อยจ้า
จ้า
เอาผักไปด้วยนะ
จ้า ได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ครับ นี่ครับ
อื้อหือหอมเหมือนเดิมเลยนะครับ
อยู่แล้วจ้า
อืม อื้อหือฝีมือไม่เคยตกเลยนะเนี่ย
อ้าวรับอะไรดีจ้าหนู
เออเอาขนมจีนชุดหนึ่งค่ะ
เอาน้ำยาป่าหรือน้ำยากะทิดีจ๊ะ
เอากะทิค่ะ
ได้เลย อ่านี่จ้ะสี่สิบบาท
นี่ค่ะสี่สิบบาท
ขอบใจจ้า มองอะไร
ก็มองคนสวยไง
บ้า ไปทำงานเลย ไปไกลๆมันร้อน
นิดนึงไม่ได้หรอ
โถโถโถน้องสาวฉันนึกว่าจะมีสามีรวยๆซะอีกที่ไหนได้ตกอับมาคว้าสามีไร้การศึกษา
เออพี่ครับเก็บตังค์ด้วยครับ
ได้ครับได้ครับสี่สิบบาทครับ ขอบคุณครับ
อ๋ออยู่ได้เพราะพวกนี้สินะ อ่ะเอกสารที่บอกไว้เซ็นซะ ขอบใจ
ได้สิ่งที่เธอต้องการแล้วก็รีบไปจากร้านฉันได้แล้ว
ออมเธอเรียนจบตั้งปริญญาตรีแต่มีสามีเรียนไม่จบเธอไม่อายบ้างเหรอ แล้วอีกอย่างนะเพื่อนๆเธอเขาก็ได้ทำงานบริษัทเงินเดือนแพงๆแล้วดูเธอสิได้วันละกี่บาทฉันละสงสารเธอแทนพ่อแม่จริงๆ
ทำไมล่ะครับ ถ้าผมจะขายขนมจีน เรียนไม่จบ มันผิดเหรอครับ ที่ผมจะรักออม
มันผิดตั้งแต่ที่เธอเสอะมาจีบน้องสาวฉันแล้วล่ะแต่โทษเธอคนเดียวก็คงไม่ได้หรอกต้องโทษน้องสาวฉันด้วยที่มันตาต่ำ
ผมว่าพี่เฟิร์นมากกว่าครับ ที่จิตใจต่ำ ตีค่าความเป็นคนแค่ภายนอก ผมถามหน่อยเถอะ พี่เฟิร์นมีงานอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งหรอ ถึงได้เที่ยวดูถูกคนอื่นแบบนี้
หืมนี่เธอกล้าว่าฉันเหรอ
พี่เฟิร์นอย่า
ออม ถ้าเธอเลิกยุ่งกับไอ้พ่อค้าขายขนมจีนกระจอกกระจอกนี่ ฉันจะยอมแบ่งเงินที่ขายบ้านได้ให้เธอ เธอสนใจไหม และถ้าเธอตบหน้ามันให้ฉันดู ฉันจะเพิ่มเงินให้เธออีก
พอเถอะพี่เฟิร์น พี่เฟิร์นคิดว่ามีเงินอะแล้วจะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้เหรอ บ้าน หรือว่ารถราคาแพงๆ ถ้าเรามีเงินเราจะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ แต่สามีที่ดีที่ช่วยเราทำมาหากิน รักเราและไม่นอกใจเรา พี่คิดว่าจะหาซื้อได้ด้วยเงินเหรอ
นี่ออม
หนูจบปริญญาตรีแล้วมาช่วยสามีขายขนมจีน มันน่าอายตรงไหน ในเมื่อรายได้ต่อเดือนก็ตกเดือนละแสนถึงแสนห้า ถ้าพ่อแม่อยู่ พ่อแม่ก็คงภูมิใจในตัวหนู ที่หนูมีรายได้ขนาดนี้ และอีกอย่างนึงนะ พี่ไม่ต้องเอาส่วนแบ่งมาให้หนูหรอก พอถ้าขายได้หักลบกบหนี้กับที่ค้างชำระธนาคารแล้ว ก็คงเหลือไม่กี่หมื่น พี่ก็คงเหลือเงินซื้อข้าวกินได้แค่ไม่กี่เดือน และถ้าถึงตอนนั้น พี่เฟิร์นจะมาขอขนมจีนหนูกินก็ได้นะ หนูให้กินฟรี
หืม
อ่ะอ่ะพี่เฟิร์น พี่ก็รู้นิสัยหนูดีนะ หนูคงไม่ยืนเฉยๆ ให้พี่มาตบฟรีๆเหมือนพี่บิ๊กหรอก
ฉันไม่ได้กลัวเธอหรอกนะ แต่ฝากไว้ก่อน
ออม
อะไรพี่บิ๊ก
พี่สัญญานะ ว่าพี่จะไม่ลืมช่วงเวลาที่เราลำบากมาด้วยกัน
รู้แล้วนะ
และพี่จะมีออมคนเดียวตลอดไป
สัญญาแล้วนะ
สัญญาสิ
อายเขา
ไม่ต้องอายอ่ะ
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
จำไว้นะคะ คนจะดีหรือไม่ดีไม่ได้ดูกันที่การศึกษาหรือฐานะทางการเงิน อย่าเอาสิ่งของนอกกายมาตัดสินใคร อย่ามีทิฐิสูงจนมองคนอื่นแย่กว่าตัวเองไปซะหมด เพราะบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคนดีกว่าที่เราคิดก็ได้นะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน